สำหรับจับโช้คก็ได้นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับพาดอาร์มเลยก็ได้ หรือจับโช้คก็ได้นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่สนใจ ดูข้อมูลการติดต่อโดยกดเข้าไปที่ชื่อของวิดีโอนั้นๆ ติดต่อรวดเร็วด้วย ID LINE nagprat Inbox Facebook ก็ได้นะครับ ไม่ตอบข้อความในเว็บเพจ ดูเบอร์โทร เว็บ nagprat เพจ nagprat ราคาโครงงานไม่เอาประกัน ศูนย์ซ่อมอะไหล่แท้ รับเฉพาะของในกลุ่มnagpratเท่านั้น ขอเชิญรับชมคลิปต่อไปได้แล้วครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับล้อรถ3ล้อนะครับล้อหลังนะครับสำหรับแปลง ใส่มอเตอร์ไซค์3ล้อนะครับ อันนี้เป็น กระปุกเบรกนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกอันนี้เขารัดไว้ไม่ให้น้ำมันไหลออกนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกตัวนี้เป็นแม่ปั๊มนะครับ ในการกด ดิสเบรกนะครับ เพื่อไปบีบดิสเบรกอันนี้เป็น ตัวปั๊มดิสเบรก2ตัวนะครับ ก็ตัวนี้ แพ็คมา สำหรับพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เราก็จะมา ดูล้อนะครับ เราประกอบไว้คร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราถอดน็อตออกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ประกอบจริงนะครับ ตัวนี้เรายังต้องทำอีกนะครับ เพื่อให้สมบูรณ์แบบนะครับ ของเพิ่งจะมาถึงนะครับ เราก็มาถ่ายให้ดูเลยนะครับ วันนี้ นะครับเป็น ล้อรถนะครับล้อรถสวยงามนะครับล้อ2ล้อนะครับ ก็ขอบ 11 นิ้วนะครับล้อโต 16 นิ้ว ตรงนี้เราถอดออกมาให้ดูนะครับ ถึงความสวยงามของล้อนะครับล้อเป็นล้อแม็กนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้ทนน้ำหนักได้ไม่มากนะครับ น้ำหนักบรรทุกไม่มากนะครับสำหรับทุกคนได้2คนถึง3คนเท่านั้นนะครับ สำหรับแปลงใส่มอเตอร์ไซค์นะครับ ด้านข้างเพลาเป็นจำปานะครับ เป็นจำปาเสียบนะครับ ตัวนี้1นิ้วนะครับจำปา1นิ้วนะครับ กับตัวด้านข้างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตขันเข้า น็อตฝังนะครับ เข้าไปด้านใน สำหรับตัวดุมล้อนะครับ ดุมล้อนี่เรา ยังใส่ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าดุมล้อยังไม่ได้กลึงนะครับ ดุมล้อมายังโล้นๆโล่งๆนะครับ ยังเป็นดุมเฉยๆดุมเปล่าๆนะครับ ยังไม่มีบ่าสำหรับนั่งล้อนะครับสำหรับสวมให้ล้อ อยู่นะครับ เราก็ เอามาให้ท่านดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ทำ ดุมให้ดีกว่านี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเราวัด เอาตลับเมตรมาวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้ 80 เซนนะครับ จากหน้าดุมหน้าแปลนถึงหน้าแปลนนะครับ ดุมล้อ 80 เซนพอดีนะครับ ตัวนี้ นะครับ ล้อ กลางล้อถึงกลางล้อนะครับ80เซนติเมตรนะครับล้อนี่ก็เป็นล้อมาจากเป็นล้อยางจีนนะครับ แต่ทำมาคุณภาพสวยงามนะครับเราลองกลับด้านก็75เซนได้นะครับ 77.5 นะครับถ้ากลับสองข้างก็เป็น75เซน แต่เราไม่ควรจะใช้แบบนั้นนะครับเพราะมันจะติดล้อมันจะเข้ามาด้านใน จะติดกับแม่ปั๊มเบรกนะครับ เราก็ควรจะใส่เป็น80เซนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูด้านข้างนะครับดูความสวยงามนะครับตรงนี้ด้านข้าง นะครับก็จะเป็นตัว ดุม นี่นะครับดุมตรงนี้กับล้อนะครับจะต้องกลึงบ่านะครับหรือทำบ่านั่งเข้าไปข้างในนะครับทำบ่าล็อกนะครับไม่ให้มันเลื่อนนะครับเพราะตอนนี้ใส่น็อต4ตัวมันก็จะเลื่อนเราต้องทำบ่าล็อกไว้ นะครับหรือกลึงบ่าเข้าไปนิดหน่อยนะครับแต่กลึงบ่าเข้าไปนิดหน่อย ก็น่าจะได้แล้วนะครับตรงนี้ แล้วก็เพื่อให้ ล็อกอยู่ตรงกลางให้ล้อให้ได้ศูนย์เรียกว่าให้ได้ศูนย์นั่นเอง นะครับ ตรงนี้เราก็ตัวนี้ถอดออกมาได้นะครับเป็นจำปายาวนะครับจำปาตัวนี้ก็ใช้ เป็นเหมือนจำปาตัวเดียวกับแกนของ แกนเกียร์ที่เสียบเข้าไปใน ชุดคลัตช์ของไฟวินเครื่องยนต์นะครับ การทำงานของเกียร์ตัวด้านในของดอกจอกนะครับที่อยู่ที่เฟืองโซ่นะครับก็จะทำงานเหมือนเฟืองท้ายรถยนต์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับขนาดเล็กนะครับ ตรงนี้เราก็ ดูศูนย์กลางนะครับศูนย์กลางจะอยู่ตรงกลางนะครับส่วนตัวสเตอร์โซ่ก็จะอยู่เยื้องด้านซ้ายนิดนึงนะครับเพื่อให้ตรงด้านหน้ากับเครื่องมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับใส่มอเตอร์ไซค์ตรงนี้หูโช้คนะครับ เราสามารถทำโช้คยันขึ้นไปได้ด้านบนนะครับแล้วก็ใช้โซ่ดึงไปกับ ไปดึงตัวสเตอร์ด้านหน้าของมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้เราก็เอามาให้ท่านดูนะครับ
สำหรับชุดนี้นะครับก็ใช้สำหรับเป็นตัว ฝากนะครับ ถอดตัวล้อหลังออกนะครับแล้วก็เอาตัว ทำตัวต่ออาร์มหลังนะครับมาเสียบ นะครับมาต่อนะครับเพื่อ จะใช้ในการออกกำลังก็ดีหรือว่าจะใช้ในการขับเคลื่อน ก็ดีนะครับใช้ในการบรรทุกก็ น้ำหนักการบรรทุกอาจจะไม่ไหวนะครับก็ใช้ในการวิ่ง
ตัวนี้ก็ ไม่จำเป็นต้องใช้เกียร์ฝากนะครับไม่ต้องใช้เกียร์ฝากไม่ต้องใช้เกียร์ slow เดินหน้าถอยหลังตัวนี้ใช้ เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นโซ่สเตอร์นะครับก็จะถอยหลังไม่ได้นะครับถอยหลังเรายังต้องเข็นถอยหลังเหมือนเดิมนะครับแต่ก็เป็นระดับหนึ่งนะครับเป็นการออกแบบอีกแบบหนึ่งจะใช้วิ่งในทาง พื้นที่ถนนทั่วไปน่าจะดีนะครับ แต่ถ้าจะเป็นการถอยหลังเราก็ต้องมีเกียร์ถอยหลังที่เป็นโซ่นะครับมาใช้งานนะครับ เกียร์ถอยหลังที่เป็นโซ่เป็นสเตอร์นะครับเป็นโซ่แบบเดินหน้าถอยหลังเลยก็คงจะ มีมาช่วยในตอนหลังนะครับตอนนี้เราก็คือเอาง่ายๆก็คือเอาตัวนี้ไปใส่นะครับ ต่อจากตัว arm หลังมานะครับ ต่อ arm หลังมาเพื่อยึดตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเยื้องนะครับเยื้องศูนย์กลางจะอยู่ตรงนี้นะครับเยื้องโซ่ arm จะอยู่ประมาณนี้เราก็ต้องสร้างโค้ง arm มาเพื่อจะมารับสองข้างนี้ ออกด้านข้างจะดีกว่านะครับออกด้านข้างแล้วไป arm หลังนะครับ หรือจะเชื่อมติดตัวนี้เลยก็ได้นะครับแต่ควรจะเป็นตัวล็อกดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเชื่อมติดมันจะ ถอดยากนะครับแล้วก็จะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ใช้สำหรับจับโช้คก็ได้นะครับตัวนี้ออกแบบมาสำหรับพาด arm เลยก็ได้หรือจับโช้คก็ได้นะครับแล้วก็ต้องยึดให้แข็งแรงนะครับอย่าให้เขาหมุน อย่าให้ล็อกตัวนี้หมุนไปหมุนมานะครับ แล้วก็ใช้โซ่ดึงโซ่หน้ามาดึงโซ่หลังเลยได้เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ นำเสนอสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับก็สามารถนำไปใช้งานได้ดีนะครับ การใช้งาน นี่นะครับ ก็จะเหมือน รถทั่วไปนะครับซึ่ง มีการ หมุนเหมือน รถยนต์เลยนะครับ ล้อก็ออกแบบมาสวยนะครับ ตัวล้อจะเป็น ล้อเหมือนรถล้อมอเตอร์ไซค์นะครับล้อหน้า สำหรับชุดนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 10,990 บาทนะครับ 10,990 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งาน ราคา รถหน้าเว็บนะครับ ราคาหน้าเว็บก็กว่านั้นอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ ฝากไว้ให้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ ครับสำหรับ ชุดนี้แบบนี้ก็ได้นะครับในการที่จะเอา ถ้าเราสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับสร้างรถขึ้นมาเป็น4ล้อก็ได้3ล้อก็ได้นะครับ แล้วก็เอาตัว เฟืองท้าย โซ่นะครับชุดนี้นะครับ รุ่นโซ่เฟืองท้ายโซ่ จะเรียกว่ารุ่นไหนเดียเลือกเฟืองท้ายรุ่นโซ่นะครับจำปาดอกจอกที่ว่าสามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับโดยอิสระล้อหลังหมุนอิสระนะครับ โดยมีจำปาดอกจอกอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะไปดึง ให้มอเตอร์ดึงโซ่นะครับมอเตอร์ตัวนู้นดึงโซ่นะครับดึงมาเลย ดึงหมุนไปข้างหน้าล้อจะหมุนไปข้างหน้าพร้อมกันนะครับเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาล้อหลังก็จะไม่ขัดนะครับตัวนี้สำหรับทำรถ3ล้อดีมากเลยนะครับ3ล้อสร้างขึ้นเองไว้ใช้งานไว้วิ่งไว้ขับเล่นขับโชว์ขับเท่ๆนะครับ ก็ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับ นี่นะครับ สเตอร์โซ่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็หันมาแบบนี้นะครับ ทำคานยึด คานตัวนี้เป็นคานหลังไปเลยยึดนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็จะใส่โช้คหรือใส่แหนบก็ได้นะครับ ใส่โช้คจะสวยกว่านะครับแล้วก็ทำเป็นที่ รับ ล้อรับรถรับน้ำหนักคนนั่งนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ด้านหน้าก็โล่งนะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีสเตอร์อะไรนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะวิ่งเดินหน้าถอยหลังได้ เลยนะครับโดยที่ ไม่ต้องลงเข็นเพราะว่ามอเตอร์สามารถกลับทางได้นะครับมอเตอร์สามมี speed กลับทางเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเรา มี เรียกว่าเกียร์ CVT นะครับ CVT ของมอเตอร์นะครับเราใส่ CVT มอเตอร์เพื่อจะเร่งเบารอบ เข้าไปอีกนี่ยิ่งสุดยอดเลยนะครับ CVT เราก็ใกล้จะออกมาแล้วนะครับเร็วๆนี้นะครับ CVT มอเตอร์ขนาดเล็กนะครับเพื่อที่จะเร่งเบารอบ ให้เกิดกำลัง ในช่วงต้นแล้วก็เป็นแรงความเร็วปลายนะครับ แรงต้นแรงปลายนะครับทำให้วิ่งเร็วได้ วิ่งช้ามีกำลัง วิ่งทางเรียบมีความเร็วนะครับต้องใช้ CVT นะครับเราจะไม่ใช้เกียร์นะครับของเรา ก็พยายามพัฒนาไปทางแนวนั้นนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับการติดตั้ง แนวทางในการติดตั้งใช้กับมอเตอร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ